ป้าเอาไปรวมกับอินเทรน การแก้ปัญหาลำไส้ตัน ลำไส้กลืนกัน คนที่ดื้อต่อไฟเบอรี่ ดื้อกับชาเขียวป้าเอามารวมกันค่ะ mix mix
จากเริ่มที่สอง
ฝั่งของ เจ็ด ดี มันจะมีเก๋ากี้ มีเถาวัลย์เปรียงนะคะ มีน้ำตาลอินูลิน อินูลินเป็นน้ำตาลไฟเบอร์ เป็นโพลีแซคคาไรด์เป็นตัวที่ดูแลเรื่องระบบขับถ่าย การย่อยอาหารในส่วนนี้นะคะ เก๋ากี้เรื่องอะไร เรื่องระบบ ห้า ต่อ ห้า ต่อ ตับ ไต ต่อมไร้ท่อ ตา อะไรอีกคะ
ไต
ต่อมลูกหมาก
มีผีบอกตูด
ตัวสีเบอร์รี่
ไทยไทยตูนไทยตูน
ตับไตต่อมลูกหมากอะไรอีกคะ
เออ
ไม่เกี่ยวกับตูดได้ไงอ่ะ
อันนั้นมันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์นะจ๊ะ
ตอนทำไมค่ะ
เออ
ตับไตต่อมลูกหมาก
เห็นไหมมีเบต้ากูแคนมีไหม
มี
อยากได้กาแฟที่มีเบต้ากูแคนแทนยาแก้อักเสบมียัง
มี
มีแล้ว นี่คือจัดปัญหาแก้ปัญหาให้กับคำถามของคนที่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้นู่นนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันรำข้าวมีโอเมก้าสาม น้ำมันรำข้าวมี A D E K
A D E K
เป็นกาแฟชนิดเดียวที่ล้างไขมันได้ไวที่สุด แล้วถ้าอยากดีท็อกไวให้กินอินเทรนเข้าไปด้วย มันก็จะทำการย่อยสลายไขมันไปเป็นพลังงาน แล้วกินแล้วผิวสวย กินแล้วหุ่น firm หน้าท้องแบนราบนะคะ
ชงชงผสมกันเหรอคะ
ชงผสมรวมกันเลยค่ะนะคะ
กินช้างก็
เอาอย่างละซองหรือครึ่งฮะ
หนูหนูเคยจัดให้ลูกค้า
คะ
เอาอย่างครึ่งครึ่งครึ่งซอง
เต็มเลยค่ะ สารอาหารครบห้าหมู่ไง
ถ้าแบบประเภทธาตุอ่อนเนี่ยเอาครึ่งก็พอนะ
เอาถ้าอ่อนจะไปกิน
อะไรนะคะ
ธาตุอ่อน
ธาตุอ่อนพี่ก็เอาสี่ชนิดรวมกันแล้วก็ตักทีละ
อันนี้สำหรับคนธาตุน้
สี่
สองช้อนชา
เอาสี่ชนิดรวม
เออเห็นไหมคะ
ธาตุธาตุอ่อนธาตุอ่อน
อันนู้นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ห้าร้อยเก้าสิบ พันสามหกสิบแปด บวกกับสองร้อยหกสิบ เป็นพันห้าบวกชาอ่ากาแฟดำอีกสองกล่อง สองพัน กว่าบาทพอดี แล้วก็ส่งชิงโชคได้ แล้วก็ส่งชิงโชครถด้วย ดีไหมคะ
ดี
ครบเซตไหม
ของ